ครับท่านผู้ชมครับทุกเช้าที่วัดสระแก้วนั้นจะมีพี่น้องประชาชนนะฮะที่เข้ามาปรึกษาเรื่องของสุขภาพ แล้วก็มารับสมุนไพรใบยาจากหลวงพ่อ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณตาคุณตาชื่ออะไรนะครับ
ชื่น
ลุงชื่น
จ้ะ
อยู่หมู่บ้านตำบลอะไรฮะ
หนองแมวหมู่10ตำบลหนองกระโดน
ตำบลหนองกระโดนอำเภอ
เมืองค่ะ
อ๋ออยู่เมืองนครสวรรค์
ใช่ค่ะ
ครับทราบข่าวยังไงว่าวัดสระแก้วของเรามีสมุนไพรใบยาหมอสุพัฒน์นะ
ก็ฟังวิทยุมาทุกวันนะ
นี่ฟังวิทยุเลยเป็นแฟนคลับหลวงพ่อ
ครับ <laughs> ใช่
คลื่นอะไรอยู่ในนครสวรรค์นี้
นะ
FM
FM
100ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วฟังรายการแล้วก็รายการสดเราจะ4 โมงเนาะฟังไหม
ฟัง
เนี่ยคนนี้เป็นโฆษกผู้หญิงคนนี้
ฟัง
โอ้
ชื่อน้องเตย
โอ้โห
<laughs>
นี่ไงคุณตาเห็นไหม
ใช่
นี่
ตาก็เห็นแล้ว
เนี่ยเห็นแล้วชื่นใจไหม
<laughs>
เนี่ยมาโจโฆษกนะฮะแล้วก็ทีมงานที่อยู่ข้างใน
เออ
ซึ่งคุณตาฮะคุณตานี่เป็นอะไรมาถึงมาหาหลวงพ่อนี่
มันไม่ตามันก็ไม่ค่อยดีแล้ว
ฮะ
ตามันก็ค่อยเห็นลุ่งแล้ว
หลัง
อ๋อ
หลังด้วย
หลังด้วยปวด
ว่า หลัง หลังก็ปวด
แล้วฟังรายการแล้วเราคิดว่า
เนี่ย
จะมาเพื่อ
ก็เพราะ
กินสมุนไพรว่างั้นเหรอ
ก็ว่าจะนานว่าจะมานี่
ครับ อ๋อแล้วคุณตามาหาหลวงพ่อหลวงพ่อแนะนำอะไรนะไม่เห็นถุงเมื่อกี้อยู่ไหนอ่ะ
เออ
อยู่นู่น
ขอดูดิ วันนี้คุณตาได้รับไปอันนี้เป็นต้มใช่ไหม
น้ำผึ้ง
อันนี้เป็นอะไรฮะ
กี่โมง
อันนี้ก็จะเป็น กวนเหลือง อันนี้ ชงกับน้ำร้อนนะ
อันเนี้ยเหรอสองช้อน
ครับชงกับน้ำร้อน
เออ
ค่ะ
นะครับคุณตานะ
ครับ
คุณตาแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น สมุนไพรสร้างภูมิอันนี้จะดีมากปรับฐานเราอ่ะก็คือเรื่องของ ถ้าสุขภาพเรานะคือมันองค์ประกอบคือธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟ
ครับ
ถ้าทุกอย่างมันปกติอันไหนมันมากมันน้อยขึ้นไปเนี่ยมันจะมีปัญหากับสุขภาพเราจะปรับฐานอย่างไรให้สุขภาพเราดีนะคุณตานะ
เออ เออ ครับ
ต้องกินนะ
กินเลย
ต้องกินนะครับเนี่ยต้องกินที่ตามหลวงพ่อบอก ทีนี้ ก่อนหน้านั้น คุณตาเนี่ยทำอาชีพอะไรฮะ
ทำนา
ทำนาเมื่อก่อนนี่ไถนาได้ตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลย
ได้
กี่ปีแล้วที่ทำไปไถนาไม่ได้นี่
2 ปีเนี่ย
โอ้2 ปี
หมุนรถไถยังแรงยังขับรถไถเองอ่ะ
โอ้ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
80
ผ้าแล้ว
85
85 85 84
84 เมื่อสิงหาเนี่ย
อ๋อครับ
ยัง
อันนี้ก็คือหนึ่งกล้ามเนื้ออ่อนแรงไม่มีแรงสายตาตานี่ก็มองไม่เห็นโรคอย่างอื่นมีอีกไหมเนี่ย
ครับ ตา มันก็ไม่มีอะไรแล้ว
ก็ความดันกับไข
ไม่มีแล้ว อ๋อความดัน
มีความดัน
มัน
ต้องควบคุมเนาะ
ค่ะ
เรื่องอาหารการกิน นะตอนนี้ก็ เป็นแฟนคลับนะฮะในรายการวิทยุก็ดีในรายการ
ใช่
สดตอน4 โมงถึง6 โมงนะ
ครับ
คุณตาดูทุกวันนะดูรายการเรา
ดู
นะวันนี้มาขอพรหลวงปู่ชีวกยังไงอะลองพูดดิ
อ่า อ่า
พูดยังไง
ขอ
ขอพรอะไร
ขอ
ขอพร
ขอให้ หายดี
หายดี
ครับ
แล้วจะกลับมาอีกไหม
มา
นะมาร่วมบุญงานบุญกันนะครับวันที่
ครับ
24เนี่ย
โอ้
14 กันยาเนี่ยเป็นงานใหญ่
ครับ
งานบุญเกษตรอินทรีย์
โอ้
นะมันก็จะมีผลิตผลที่ปลอดสารพิษมาที่นี่
ครับ ครับ
อาหารการกินเป็นสิ่งสำคัญนะตานะ
ครับ
เพราะว่าเราซื้อผักกินตามท้องตลาดส่วนใหญ่มันจะใส่อะไรมาเราไม่รู้ ถูกไหม
ครับ
เราต้องปลูกเอง นะเราต้องปลูกเองแล้วก็ต้องลดเรื่อง เผ็ดนะเค็มนะหวานเพราะสุขภาพเรามันรองรับไม่ได้แล้วอายุเยอะระบบย่อยมันจะมีปัญหา
ครับ
นะ
ครับ
อ่ะคุณตาวันนี้ก็ถือว่าเป็นแฟนคลับของ สถานีวิทยุวัดสระแก้วนะครับคลื่น100นะฝากทุกท่านด้วยใครอยากรู้เรื่องสมุนไพรก็เปิดตรงนี้เลยเปิดทั้งวันเปิดแช่ทิ้งไว้เพราะว่านอกจากเรื่องของสมุนไพรใบยาแล้วยังมีแหล่มีเพลงมีอะไรเยอะแยะไปหมด
เออ ครับ เออ
ฟังแล้วสนุกไหมเพลินไหม
เหมือนกัน
ฟังเพลินฟังแม่ทองใบ
น่าเห็นไหม
ฟัง
แม่ทองใบก็อยู่นี่อยู่หลังร้านนี่
ฟังอะไร นั่นอยากเห็นแม่ทองใบ
เออ
อยากเห็นแม่ทองใบใช่ไหม
ไหมล่ะ โอ้เดี๋ยวพาไปดูแม่ทองใบ
เดี๋ยว พาไปดูแม่ทองใบแล้วใจชื้นขึ้นเลย
แล้วก็อะไรนะเดี๋ยว
เออ
ใครอีกฮะอยากเห็นใคร
ใครนะ
ทศพลหิมพานต์ก็มาเมื่อวานนี้
มาเมื่อวานนี้
วันที่ 24 ก็มา
โอ้ โอ้
แล้วออสโฟเอสทศพลสัญญาพรนารายณ์เอกราชสุวรรณภูมิแล้วก็อาจารย์ราชันนักแล
โอ้
มากันครบเครื่องนะวันที่24ตามมาไหม
อ๋อ ก็ว่าจะ
มานะ
มา
มาวันที่24นะครับเราก็จะเป็นงานใหญ่มีผู้ว่านู่นมาเปิดงานนะคุณ
อ๋อใช่
โอ้
ตาต้องมาดูแล้วก็ร่างกายเราก็จะได้ฟื้นได้ไว
ใช่
ค่ะ
นะครับไปไหนมาไหนก็ไปที่สิ่งที่เราชอบที่สดชื่นนะ
ครับ
แล้วมาฟังเพลงแหล่ของแม่ทองใบ แม่ทองใบจะแหล่ให้คุณตานี่แหละ
ฟังทุกวัน <laughs>
แหล่ให้คุณตาฟื้นนะเพราะว่าเรื่องของผู้สูงอายุน่ะต้องใจด้วย
ค่ะ ใช่ใช่ใจรัก
จิตใจด้วยนะไม่ใช่ว่าพึ่งยาอย่างเดียวมันไม่ได้
เนี่ยเหมือนแกอยากมาก็คือแบบ แกอยากมาก็คือต้องพาเขามา
ใช่
ทำให้แบบใจอยากมา
ไม่หาย
ฟังแล้วเหมือนจูงใจอยากจะมาอยากจะมา
โอ้
อยากจะมาตั้งหลายครั้งแล้ว
ครับ ครับครับมีแรงจูงใจก็คือได้มาเห็นนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ซึ่งได้เห็นบรรยากาศแล้วคุณตาก็ใจชื้นขึ้น
ครับ
ใช่
มานะกลับไปกินข้าวอร่อยกินสมุนไพรอะไรนี่โอ้แล้วเปิดวิทยุเรื่องคลื่นร้อยไว้และ4 โมงวันนี้เปิดอีกรายการสดของเราก็เปิดฟังไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปหาแม่ทองใบโอ้โหไม่ให้แม่ทองใบร้องเพลงสักบทหนึ่ง
ครับ
ฟังทุกวัน <laughs> แม่ทองใบ
ครับทุกวันนะ
ใช่ไหม
แล้วก็
ครับ
นี่แหละนี่แหละอ้าวคุณตาวันนี้ก็ทางวัดสระแก้วขอบคุณนะ
ครับครับ
ค่ะ
คุณตาได้มาแชร์ประสบการณ์ว่าที่สุขภาพเราเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราทำงานมาหนักตลอดชีวิต
ใช่ใช่ใช่
วันนี้เราต้องฟื้นฟู
ไม่ได้หยุด
ครับ
นะคือถ้าเราไม่ฟื้นฟูร่างกายตอนนี้โอ้โหมันไปใหญ่เลยต้องไปพึ่งโรงหมอต้องไปนอนโรงพยาบาลเนี่ยมันเรื่องใหญ่นะ
ว่าไง อะไรใหญ่อะนะ
ค่ะ
เอาสมุนไพรเนี่ยย้อนยุคไป200 ปี
ค่ะ
เมื่อก่อนไม่มีโรงพยาบาลนะแต่
ค่ะ
ครับ
เขาทำไมอยู่ได้เราต้องนึกถึงตรงนั้นนะคุณตานะ
ครับ
วันนี้ทางรายการนะครับประสบการณ์จากผู้ที่มาที่วัดสระแก้วในเช้านี้นะครับก็จากคุณตาแล้วก็ นี่คุณลูกสาวเนาะ
ใช่ค่ะ
มาจากหมู่บ้านอะไรนะ
ลูกสาว
หมู่บ้านหนองแมวค่ะ
หนองแมวอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ค่ะ
ก็สิ่งที่คุณตาได้ขออธิษฐานตรงนี้
ครับ
ก็ขอให้เป็นจริงแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
ครับ